ซุปเปอร์โมพิทักษ์โลกตอนเกสรละอองประหลาด
อุ๊ย ดอกไม้อะไรน่ะ สวยจัง
โอ้เฮ้ยมีเยอะแยะเลย เอากลับไปเสียบแจกันที่บ้านดีกว่า
จริงด้วยจริงด้วย
สวยจริงๆเลยนะ ช่วย
อะ เช่
ใส่เข้าไปอีกเยอะๆคราวนี้ล่ะพวกมันจะได้สนุกกันใหญ่เลย
พี่จินนี่แม่ให้มาตามกลับไปกินข้าวเฮ้ยพี่ไปทำอะไรมาน่ะ
สงสัยจะแพ้เกสรดอกไม้นะสิ ฮัชชิว
แพ้กันหมดนี่เลยเนี่ยนะ
ฮะนี่มันดอกอะไรเนี่ยโอเจ
ดูเหมือนดอกไม้สังเคราะห์มากกว่านะครับพี่หมอ
นี่มันดูดภูมิต้านทานในตัวเราได้ด้วยเหรอเนี่ย ฮะ
พี่หมอครับตรงนั้นมีตู้กดเครื่องดื่มโม
เอาละพลังมาแล้ว ขอพลังจากข้าวบาเล่และความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์กลายเป็นซูเปอร์มอล ฮะมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยเหรอเนี่ยย่า นี่มันสร้างประจุไฟฟ้าได้ด้วยเหรอเนี่ย งั้นต้องเจอพลังคลื่นโซนิก ย้าย
แกบังอาจมาขัดขวางข้างั้นเหรอ รับนี่ไปอีกชุดหนึ่งนี่
จงสลายไปซะนี่นะ
มันค่อยๆหลุดออกแล้ว
เป็นไงบ้างอะทุกคน
พี่หมอ
พี่หมอ
หายดีแล้วสินะงั้นก็รีบกลับไปทานข้าวกันดีกว่านะพวกเรา
พี่หมอเท่จังเลย
ใช่ น่ารักนะ แถมเก่งด้วยนะเธอ
ใช่
อย่างเนี้ยเปิดรับสมัครแฟนคลับดีไหมนะ
อย่างนั้นใช่เหรอ <laughs> สู้เขาต่อไปนะซุปเปอร์มอล